YouTube ช่องเลขนาคา89 สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแนวทางเสือตกถังพลังเงินดี งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมแนวทาง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องของเรานะคะ แนวทางของเสือใบที่ 1 ใบนี้นะคะ งวดก่อนให้เด่น 6 รอง 3 มา ผลสรุปว่าเข้าตัวรองนะคะ 3 มาหลักร้อยค่ะ 377 นั่นเองนะคะ ก็ดีใจสำหรับใครที่เล่นวิ่งกันนะคะ ส่วนใครที่เล่นแค่ตัวเจาะก็ต้องขออภัยด้วยค่ะที่หลุดค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เอาใหม่ค่ะ เรามาดูของงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 กันต่อค่ะ งวดล่าสุดนี้เสือตกถังพลังเงินดี ให้เด่น 4 รอง 1 มาค่ะ เด่นที่ 4 รองที่ 1 ค่ะ ชุดตัวเลข 3 ตัวนะคะ ก็มีหมายเลข 348 812 124 849 318 429 428 419 ถัดลงมาเรามาดูชุดตัวเลข 2 ตัว มีดังนี้ 24 49 48 12 28 15 18 29 21 84 81 41 ชุดตัวเลข 2 ตัวก็จะมีตัวเน้นให้ด้วยนะคะ เน้นไปที่ 4884 1221 ค่ะ เป็นตัวเลขที่วงกลมให้นะคะ หรือว่าใครงบน้อยอยากจะวัดใจนะคะ ก็เล่นตัวเด่นตัวรองคู่กันไปเลยนะคะ จับคู่กันแค่ 41 กับ 14 นะคะ เป็นตัวเด่นกับตัวรองเอามาจับคู่กันเล่นเป็นตัวเลขชุดวัดใจก็ได้ค่ะ เลข 4114 ก็มีในชุดตัวเจาะของใบแนวทางนี้ด้วยนะคะ 4114 ก็เป็นตัวเลขของวันวาเลนไทน์นะคะ ของงวดที่ผ่านมา คิดว่าหลายท่านก็น่าจะเล่นตัวนี้กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ ใบแนวทางเสือใบที่ 1 ใบนี้ก็ยังเป็นใบปราบเซียนนะคะ เลขตัวเด่นเข้าดีแทบจะทุกงวดนะคะ บางงวดตัวเด่นหลุดไปแต่มาตัวรองแทนนะคะ ยังไงก็ขอให้ติดไว้ทั้ง 2 ตัวก็จะดีนะ ตามใบนี้ต่อไปก็ไม่ผิดหวังค่ะ งวดนี้เป็นหวยสัญจร สัญจรไปที่จังหวัดพังงาค่ะ อย่าลืมนะคะ หวยสัญจรมักจะออกเลขแปลกๆ เป็นเลขเซอร์ไพรส์แบบที่เราคาดไม่ถึงนะคะ เลขตัวไหนที่ดังๆก็อาจจะไม่มานะคะ ก็อาจจะออกเลขแปลกๆที่เราคาดไม่ถึง เป็นตัวเลขที่เราไม่ชอบนั่นเองนะ หวยสัญจรงวดนี้นะคะ อาจจะเอาตัวเลขที่ออกไปแล้วในงวดก่อนๆมาออกซ้ำอีกก็เป็นไปได้นะ อย่าง 21 51 อะไรแบบนี้ หรือว่าจะออก 79 เป็นตัวเลขที่ออกไปแล้วที่เราคาดไม่ถึงก็อาจจะมาวนออกซ้ำอีกเป็นไปได้ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เรามารอสรุปผลในวันที่ 1 มีนาคมกันค่ะ